สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอกก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย เฮงลุงเรื่องรวยเชื่อได้ กับแม่น้องณดานะครับ แม่น้องณดาเพิ่งก็ฝันต่องวดอีกแล้วนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อจะฝันได้จังใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
ช่วยเจ้าของเนี่ย
เฮ้ย
คือการบ่ลงไล่
เนาะเออ
ขอบคุณหนึ่งพัน ยี่สิบเอ็ดท่านครับ ที่ตามมานะครับ
ว่าว่าเดี๋ยวว่าได้คนนี้จะกินนมคนนี้ก็ได้
แม่น้องระดา ลางานเครื่องมือบอกมันนี่
บริลาแล้วขอคนว่าเลยแหละ
อ๋อขอมาแป๊บเดียวอ๋อ
ขอมาโอ้ขอมา
จ้า
แม่น้องละนา
ก่อน ได้ค่าน้ำมันก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ฝากมาบอก
เตะ
พี่เคบอก
คาน้ำมันเตะโอ้นะคะ
พี่เคขอบคุณนะคะ พี่เคฝากมาให้ค่าน้ำมันร้อยหนึ่งฝากผ่านนะรวย
อ่าแล้วจะเฝ้ากันนะ
อันอยู่ปะเฮาซื้อบ่เป็นเนาะอยู่ลาวก็จะถือทั้งบนทั้งหลังเลยแม่จ๊ะ
เป็นยัง
เพราะว่าหกหกเจ็ดเจ็ดหกก็เจ้าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เจ้าก็เลยซื้อ
อื
ก็จะพากันได้ทั้งบนทั้งหลังเลย
ม
แล้วพี่น้องเล่าไป
โอ้ย
แม่นจ้ะ
โอ้อยู่ฟังคนกระตือ
คนไทยบอกเก่ง
ถือบ่หลายดอกมันถือคนละบ่กี่บาทดอกแต่ว่าแต่มันซื้อบ่หลาย
ไม่ว่าจะบอกให้พี่น้องเล่าส่งไม่ขับรถไปเที่ยวเล่า ถ้าแวนเดินนะ
ทางบ้านมันมาเทพปูนอยู่นี่เด้
มีเจ้าเทปูน
ว่า สิอ่านไล่ซื้อผู้มอบน้ำใจมานี่สิได้ยินบ่เนาะพี่น้องคอยเนี่ยนะ
เป็นยัง ได้ยินได้ยิน
แล้วจะอ่านดัง ๆ นะคะ ได้ยินข่าวว่าแม่น้องระดาฝันแล้วลุงเฮงไล่สดมาเลย
วันแต่ว่าคืนนั้น
แต่พ่อเว่าเรื่องฝัน สิขออ่านนั่น
เดี๋ยว อันรายชื่อผู้อัน
ไล่ซื้อผู้มอบน้ำใจมาให้นะคะ
แบ่งน้ำใจกัน
อ้าก็มีคนถือกันอยู่สิ
กระถือบ่หลายดอกบางคนก็บ่ถือแต่ว่าเพิ่นอยากให้ซื้อของไหว้ให้พ่อสมหวังที่พ่ออดีตชาติของ
เพราะว่า ว่าตั้งใจอยู่สิไว้ผลไม้ให้เพิ่นอยู่จ้ะ
อ๋อไหว้ผลไม้เดี๋ยวเด้อค่ะ ขออ่านรายชื่อแน่ เอาข้อมูลเด้ผู้ลางคนก็ เอฟ ซีใหม่เนาะ
มาทำนี่ทีละ
จ้ะ
บ่รู้เด้ว่า อ่า เลขเขาตัวใด แนวทางของแม่น้องณดา งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวหาข้อมูลก่อน
เป็นแต่ยังไง
ผู้เขามาใหม่สิบ่รู้ว่ามามอบเงินเพิ่นถือเลขตัวใดนะสินะ
ก็คือห้าศูนย์สาม
มันมีมันมีสองก๊อกเด้
มีศูนย์ศูนย์ห้าสาม
ที่เพิ่นบอกอันต้องงวดอันบอกเลขก้อนตายนี่เด้อค่ะข้อมูลของแม่น้องระดา
บอกเลขก่อนตาย
ศูนย์สามห้านะคะ
ญาติ
มันก็ออกศูนย์สามนะคะก็ตัดให้ศูนย์สามศูนย์ห้าห้าสามห้านะคะ แล้วก็ โค้งสุดท้ายของเพิ่นนี่ก็จะเป็นศูนย์สามศูนย์นะคะ
ศูนย์สามศูนย์
ก็ปรากฏว่าเลขออก หกศูนย์สามนะคะก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนมอบน้ำใจมาให้แม่น้องระดาบางคนกับว่าโชคดีแต่ว่าก็อยากทำบุญร่วมนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาทนะคะ ป้านางโคราช หนึ่งพัน บาท คุณจารุวรรณ ร่วมสร้างบ้านใหม่ให้พ่อสมหวัง หนึ่งพัน บาทนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสามร้อยบาทนะคะ แม่น้องมิตจูสองร้อยบาท คุณวรนันสามร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสามร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งพัน บาท คุณเพนสินีห้าร้อยบาท ป้าออนห้าร้อยบาท พ่อทองห้าร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามอยากร่วมทำบุญ ซื้อผลไม้ไหว้พ่อสมหวังหนึ่งร้อยบาท พี่น้อยสองร้อยบาท แม่นอมสองร้อยบาท คุณวันนะคุณวรรณภาห้าร้อยบาท เอฟ ซี กำแพงเพชรสองร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม โอ้ยขอยอยากขารถปูนมึงเอ้วะ
ตัวไหนตัวไหน อ่านให้จบตัวไหน
เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองคนรวมกันคนหนึ่งสามร้อยคนหนึ่งสองร้อยรวมเป็นห้าร้อยบาทนะคะ ยังไม่จบ
อ่านไปเรื่อยๆเลย
คุณคำปุ่นสองร้อยบาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสองร้อยบาท คุณอาทิ คุณอานันต์คุณอานันต์ห้าร้อยบาท คุณสุบินห้าร้อยบาท คุณยุพารัตน์สองร้อยบาท คุณสุพันคุณสุพัฒนา สุพัฒนาห้าร้อยบาท คุณยุพินห้าร้อยบาท คุณดาหวันห้าร้อยบาท นนทิยาสองพันบาท รวมจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวล หนึ่งพันสองเอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาท เรื่องบอกว่ามันมีของของเจ้าน้ำเนาะ
ครับ
ไอ เอฟ ซี น่ารวยซื้อว่าจังใดเนาะที่มอบมาหมู่บ้าน
บ่บ่ประสงค์ออกนามครับ
แต่ราคาที่บ่ประสงค์ออกนามที่ผ่านน่ารวยนี่ก็โอนมาให้นนทิยาแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี น่ารวยที่ไม่ประสงค์ออกนาม
เอาผ่าน ผ่านเข้าบัญชี
เอฟซีที่ว่าประสงค์ออกนามครับร่วมทำบุญมาสองพันบาทนะครับล่าสุดนะครับอันนี้สองพัน
บ่ประสงค์ออกนะ
สองพันขึ้นได้สามพัน
โอ้เอามาเกิดเอาขึ้นมาพันหนึ่ง
เกิน
เดี๋ยว
ที่
อันนี้เตือกนะ
ที่ผ่านบัญชีนนทิยานี่ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งร่วมของนนทิยาด้วยเป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาทขณะนี้เวลานี้โอนเข้าบัญชีแม่น้องลาดาแล้วนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี แน่
คุณหลายๆด้วยจ้า
อวยพรให้เพิ่นแน่
เดี๋ยวว่าแต่ขอให้เธออีกจ้างวดนี่
ขอให้ถือขอให้
ขอให้
งวด
ถือฟัน
ถือ
นี้ผู้ใดที่โชคดี
เราบอก
ฟันแต่ฟันแต่เมื่อเลขออกเลย
แน่
เว้าเลย
ตอนเย็นมาเลขออก
เอาต้อนเลยครับ
มันจิเวลามันจะหลายต่อเลยต่อเลย
อัน อันเมื่ออันเมื่อพอเลขออกปุ๊บกลับมากลับมาฝันมาจากฝันเห็นเพิ่น
ปิด
อันนี้อาไปเที่ยวเที่ยวอาไปเที่ยวอาไปเที่ยวไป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 เที่ยวเที่ยวไปไปไปเที่ยวซื้อนมซื้อนมซื้อนม ซื้อนมไปไปไปเร็วเร็วเร็วไปซื้อนมไปซื้อนมเร็ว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 ไป
วัดบุญอะไรไปเนี่ย
อัน
ให้น้าจอยให้พ่อโจ้ให้
เอาไปลูก
ของแม่ร้อยหนึ่งเนาะของอันของนาจอยเนาะสองร้อยสองร้อยเนี่ยสองร้อย
ไอ้
นี่อีกเลย
ว่า
ไอ้เขาเรียกไอ้
ห้าร้อยวันนะไอ้แม่ร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ไอ้พ่อเลขออกปุ๊บเนาะสี่โมงเย็น
นี่เป็นยัง เขาไม่นาดาถามบอก
ก็เลิกงานมา
โอ้นาดาถาม
มานอน
เออของแม่ร้อยหนึ่งกับจอยหนึ่ง
ก็เลยจมห้าคนนั่นแหละจมว่าโอ้ยปูอันพ่อเอ้ยเลขกับบ่ถึงดอกเพราะว่า เอฟ ซี เป็นนักหาสามหลายเลยว่านักสามหาหลาย
ค่ะ
คือสิบ่ได้เงินดอกเลยว่าสินะ <laughs> พอเจ้าของก็บ่ได้วางเด้เพราะว่าเลขมันหลายนะจ๊ะ
โอ้
ค่ะ
เลขมันหลายคู่
มีตัวย้อนมาอีกครับเดี๋ยวขออนุญาตสามร้อยอีกอ่าจะซี่บอกน้ำดาวเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
อ๋อมันมาเรื่อยๆตัวนี้ <laughs> ส่งน่ารวยเนี่ย
เอาคือบ่จดไปอ่ะ
มาเรื่อยๆขึ้นรถไฟโอ่งเถอะ
ที่ไป
บอกว่าหน่อยว่าไปถามมันแล้วว่าบอกน้ำนะ
ถ้า เอฟ ซี จะมอบอีกเดี๋ยวจะมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองรอบสองรอบสามนะคะ
มันมันมีมันโอนมาของของไฟป่าอยู่
อ๋อ
คือสมบัติ
จากต่างประเทศก็โอนมา
เข้าบัญชีไผ
เขาจีป่าตั้งแต่งวดก่อนอยู่แหละ
ขอบัญชีป้า อ๋อ
อ๋อ เอฟ ซี
จาก
โอนมาจากต่างประเทศ
บอบอต่างประเทศ
ต่างประเทศคุณสมบัติเข้าบัญชีป้า
เมืองนอกเมืองไทยก็บ่รู้ เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทนะ
คุณสมบัติ
จ้ะ
คะเข้าบัญชีป้า
เจ็ดร้อยบาทเนาะ
ป้าน้องระดานะคะ
เอาให้โชคดีต่อเด้องวดนี้นะครับให้โชคดีหลายๆ
ด้วยสุขุสุขคนนะครับ
เอาเว้าเลขเว้าเลขเว้าเลข
อันไอ้ว่าอะไรก็ว่าก็เล่นจมห้าเผื่อนหน้าพอเอ้ยบ่ได้เงินดอกเฮานะบ่ได้ไปเที่ยวลาวดอกเลขบอกค่ะเลขเลขมันเขาอยู่แต่ว่ามีคนซื้อดอกเขาคิดนะ
อ่าคือว่า
เพราะว่าเจ้าของให้เลขมันหลายขู่แหละมาคงสุดท้ายเจ้าของมันมาหมักสามหานะมันเป็นนักสามหาหลายดอกก็เลยว่าเอฟซีเขาบ่ถึงบ่ได้ดอกพอเอ้ยเลยว่ะมันจมสักนั่นแหละไหมไม่ยังมาไหม
ครับ
ยำขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
ว่าจังไดพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าจังได
มาเพิ่นขี่รถตู้มาเด้รถตู้ยังไม่เลยขี่รถมามาหลักมาจอดลงมานั่งนี่นั่งแหละหนูก็เลยว่าโอ๊ยบ่ได้เงินดอกบ่ได้ไปเที่ยวลาวดอกค่อยว่าจังซี่
แม่เนี่ย อืม
แต่ว่า แต่ว่าสภาพคนมันแต่งตัวดูดีเลยเด้
อืมอืมอืม
ใส่ผ้าผ้าเขามาน่ะไหมมาอยู่นี่คือคนลาวแต่งนะ
อืมอืม
ไปเพิ่นว่าไปเที่ยวไปเที่ยวไสไปลาวโอ้ยบ่ได้ไปเจ้าดอกเงินบ่มีเลยวะ
จ้า
เลขก็บ่เข้าค่อยว่าจังซี่หายเจ้าของก็หายนะว่าในความฝันว่าหายเพิ่นนะแต่คำเดียวสิเพิ่นเนาะว่าอันยังบ่ได้หยังดอกว่ะไปใส่ก็บ่ได้ไปดอกเลขก็บ่เข้าเพิ่นก็เลยว่าเอ้าคำบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าคำบ่ไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผลไม้กูเด้ออย่าลืมผลไม้กูเด้อเนาะ
จ้า อืมเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากกินผลไม้โอ้ยเนาะ
อยาก ยังห่วงผลไม้อยู่
เออแล้วผลไม้กูเด้อเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
วันนี้เพิ่นก็เลยบอกสำหรับเพิ่นก็ย่างขึ้นรถขึ้นรถแหม
จ้า
คอยเลยแน่บอกรถทะเบียนเพิ่นแต่ว่านี่เพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้อเพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกจากปากเพิ่นบ่บอกเลข
ค่ะ
เพราะว่าเห็นทะเบียนรถ
แนมเห็นซื่อๆแนมเห็นทะเบียนรถแต่ว่าแต่ทะเบียนรถมันคือแปลก
เป็นจังใดเป็นโต
มันเป็นสองสั้นสามสั้นแม่น
เอา
อันมันเป็นขีดเป็นจังไดล่ะ
บ่คือบ่คือทะเบียนรถอันไทยเฮาแม่นบ่
บ่คือทะเบียนบ้านเฮาแหม แม่นแม่นจ้ะ
มันเป็นจังไดมันเป็นเลขหยัง
อันอันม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 ีสามช่องช่องหนึ่งช่องสองช่องสามข้างบนมันออกข้างบนน่ะเขียนยังว่าตัวเลขแปดห้าสาม
ทะเบียนรถ
ห้าสาม
อ่าแปดห้าสาม
สั้นบนเป็นแปดห้าสาม
สั้นบนแปดห้าสาม
โอ้ขอละนายรถปูนพี่น้อง
มาอ่าต่อเลย
วันนี้สั้นสองอ่ะเขียนสองเจ็ด
สองเจ็ด
อ่าสั้นสามเขียนสองแปดอันนี้อันนี้เพิ่นบริบอกด้วยจ้ะหนูเห็นซื่อๆ
เห็นทะเบียนรถ
เห็นทะเบียนรถซื่อๆเจ้าของก็เลยเฮ้ยกูตาย เอฟ ซี กูตายน้ำแปดหาสามนี่แหละวะสามหานี่แหละคอยวางสิ
มีซ้ำนี่มันปะค่ะ
มีสำเนียงเหรอ
อืมทะเบียนรถก็เป็นสีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยค่อยว่าทะเบียนรถอีกแล้วก็เป็นแท็กซี่
เลขรถ
เปล่าออกเด้อพี่น้องเด้อเขาไล่สวนเขาได้ก้อนหมู
<laughs> ลุงเฮงก็ได้เนาะอ้าวคนว่าเลขรถเลขรถตู้มันปะ
เป็นรถตู้สีขาว
รถตู้สีขาวทะเบียนรถ
จ้ะ
เป็นสามสั้น แถวที่แรกเป็นแปดห้าสามแถวที่สองเป็นสองเจ็ดแถวที่สามเป็นสองแปด
คอยก็เลยห้องนะคอยก็เลยห้องใส่โว้ย
ปานคนบอกเลขเนาะ
เอฟ ซี คอยใต้น้ำหาสามสามหาเจ้านี่แหละว่ะในความฝันไหนจำได้ก็สะดุ้งตื่นบอก
อืม เพิ่นกลับไปเลยบอกว่าไงแหมแต่ว่าเพิ่นอยากกินผลไม้หายาก
ก็ไปเลย เออคนละคนละไม่กูเด้อคนวะจ้าจ้าเลยวะจำนั่นแหละจ้ะ
แต่ว่าเป็นกสิยามแต่ผล
แต่ว่าเพิ่นบริบอกเลขว่าเออเลขออกเด้อสิเพิ่นบริว่าออกไหมจ้ะแต่เจ้าของแนมเห็นซื้อ
ให้ เอฟ ซี ส่งหมานำเด้อจดไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอ
ครับกับวางว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่น้องณดานะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดา เข้า ศูนย์สามตรงๆฝันต่องวดอีกแล้ว ได้สามโตสองโตงวดวันที่สิบหกมีนาคม หกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ฝันเห็น ไปรถปูเพิ่นนะครับ สั้นบนได้แปด ห้าสาม สั้นต่อมาได้สองเจ็ด สั้นต่อไปเป็นสองแปดนะครับ ไปครับเบอร์ลักนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ